แล้วแต่เจ้าสิเฮ็ดเด้
เฮ็ดอย่างนั้นวางแผนไว้ให้อย่างนะครับเนี่ยที่พอวางแผนไว้
ก็ห้องนี่ล่ะแต่ว่าเป็นมันแยกอนุบาล2อนุบาล3มันแยกออกจากกันนะ
ครับ
แยกออกจากกันแล้วก็แต่ว่ามันมีประตูหากันก็ได้อยู่แต่ว่าให้มันแยก
ประตูหากันเนาะ
บ่ได้ยินเสียงกันนะเพราะว่ามันการใจกันมันสิเกี่ยวกับห้องเรียนคุณภาพเอาสิมาประเมินทุกโรงเรียนเลยเด้ ห้องเรียนคุณภาพอนุบาลห้องเรียนคุณภาพป.1
อ๋อ
ถึงป.3 ป.4 ถึงป.6 เป็นจ้ะ
ครับ
เฮ็ดแบบให้บงเฮ็ดแบบได้ได้แล้วแต่ไอเดียเจ้า
ก็กั้นห้องเนาะครับผม
ห้องน้ำได้ไหมครับ
ห้องน้ำเมื่อไหร่ครับเฮ็ดอย่างนี้ห้องน้ำ
เอกเทศเลยครับ
แม่นค่ะเพราะว่ามัน
เพราะว่า
เขาไม่ต้องเฮ็ดสูงเสียนะครับ
เป็นสิ่งที่จำเป็นต้องใช้
เพราะว่าใช่ค่ะเหมือนของห้วยบงอะค่ะ
เนี่ยเฮ็ดพวกเนี่ย
เพราะว่าเวลาเด็กเข้าเราจะได้มองเห็น
แม่น
อันเนี้ยเด็กมันมาไกลทีนี้มันเป็นประตูแล้วมันก็เล่นประตูกัน
อันตรายมากเลยบางครั้ง
ห้องน้ำออกแบบใดไปไหนครับห้องน้ำ
ห้องน้ำมีโถมีอ่างล้างมือมีอ่าง
เขียนแบบมาหรือไปถ่าย
ต้องมีแบบคร่าวๆครับเพราะว่าเบิ้งบอกครับห้องน้ำ
เอาท่านคิดว่าแล้วเฮาก็สิไปให้บ่เป็นหยัง
เขาเอาเขาเฮ็ดอันนี้ไหมเฮ็ดจังไดครับรีโนเวทอันนี้ไหมติเฮ็ดจังได
ดีขึ้นมา
อันนั้นเอาไว้ให้ครูเข้าก็ได้
จ้ะ
กัน
แต่ถ้าเป็นของให้บงเหนือเนี่ยเขาจะอยู่ด้านหลังของอาคารเนี้ย
แต่ละห้องกับประมาณนี้ครับ
แม่นมันอยู่ต่อเลยครับนี่อยู่ออก
ใช่ค่ะมันอยู่ในชายคาเดียวกัน
มันอยู่ในชายคา
ประตูปั๊บมาพ่อห้องน้ำเลยครับเป็นใช่บ้านเทบงครับเขาเอาไว้กลางไว้ขอบนะคิดว่า
ค่ะเพราะว่าเด็ก ค่ะเพราะว่าเรามันอันตราย
ประตูนั่นออกมากับประตูนี่ออกมาให้มันอยู่
ใช่
เป็นอยู่ตรงกัน
ต้นนี่
ก็ง่ายก็ตีโล่งตีห้องนะครับเนี่ยมันห้องรับห้องน้ำห้องน้ำไม่นี่ ครับผมสวัสดีครับผมครับตอนนี้เราอยู่โรงเรียนบ้านห้วยว่าครับผมครับทุกปีครับบริษัทเราครับจะมีงบสร้างโรงเรียนครับปีละ 300,000 บาทครับผมแต่ผมดูตรงนี้แล้วครับเกิน 300,000 แน่นอนเพราะว่า1ครับผมกั้นห้องข้างในครับ2ต้องการห้องน้ำตอนแรกผมว่าจะติดแอร์ให้นักเรียนครับแต่ครูว่าแอร์ไม่ค่อยจำเป็นครับต้องการห้องน้ำมากกว่าครับผมครับห้องน้ำก็แบบทันสมัยครับผมครับ แบบของเด็กน้อยประมาณนะครับโจทย์ข้างหลังก็คือต้องมุงหลังคาอีกครับผมนั่นแหละที่มันเสียไปมุงหลังคาอีกห้องน้ำก็ต้องมีการปูกระเบื้องตอนนี้ครับฝนก็เริ่มจะตกแล้วครับเด็กก็เข้าห้องน้ำยากครับครูก็เลยต้องการห้องน้ำแล้วก็มุงหลังคาต่อกันครับข้างหลังก็จะประมาณนี้ครับข้างในครับมีแค่กั้นห้องแล้วก็มีประตูกั้นกลางครับผมครับแล้วก็คุณครูต้องการห้องน้ำตรงนี้ครับห้องน้ำเก่าเป็นอย่างนั้นครับคือเอาง่ายโจทย์ง่ายคุณครูไม่เห็นเด็กเข้าห้องน้ำเด็กเข้าห้องน้ำเล่นอะไรก็ไม่รู้เล่นประตูอะไรก็รู้ครับผมครับห้องน้ำนี่ก็ต่ำๆประมาณนี้ครับผมสามารถมองเห็นเด็กเวลาเข้าห้องน้ำได้ครับผมครับโจทย์จะทำครับมุงหลังคาครับขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับผมครับนี่แล้วก็ห้องน้ำอีก6ห้องสำหรับเด็กครับผมครับเวลาเข้าห้องน้ำออกประตูเข้าห้องน้ำไปเลยครับแต่ตรงเนี้ยเวลาเข้าห้องน้ำฝนตกแรง เด็กไม่สามารถเข้าห้องน้ำครับเข้ายากครับผมครับฝนสาดบ้างอะไรบ้างแล้วก็ทำการมุงหลังคา1จุดแล้วก็สร้างห้องน้ำอีก1จุดครับผมครับก็จะประมาณนี้สำหรับโครงการปีนี้ครับของ1โรงเรียน1ความฝันของเอกซาวด์ครับผมครับ